สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้องปุณจะพามาตำกุ้งสดและสุกนะคะ วันนี้มีคนถามมาว่าสูตรตำน้ำยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้ดูนะคะ ของเราวันนี้ก็คือใช้พริกแห้ง นี่นะคะ แล้วก็พริกสดด้วย วันนี้เราจะตำแบบเผ็ดๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมตามชอบเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่ผงนัวลงไปนะคะ สักหน่อย แล้วเราก็จะ ตำให้มันเข้ากัน ตำพริกแห้งพริกสดกระเทียมผงนัวให้เข้ากันเลยนะคะตำให้ละเอียดเลย พอตำพริกให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาล ปี๊บนะคะ ใส่ประมาณนี้ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายด้วยค่ะ ใส่คู่กันเลย อืม ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะตำให้เข้ากันอีกรอบนึง เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่นี่ค่ะมะเขือเทศนะคะ ลง แล้วก็เอาไปยั่วกันอีกรอบนึงเลยนะคะ ใครที่อยากจะทำทำตามนี้ได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่า แซ่บแน่นอน ยั่วเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลา ลงไปประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าแม่น้องปุณก็จะใส่ประมาณนี้ สามช้อน เอ้ยสามทัพพีเนาะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมะนาว อันนี้แม่น้องปุณใส่ไปสามลูกนะคะ จะใส่สามลูก บีบน้ำลงไปเลยค่ะ ว้าว ถ้าใครจะไม่ใส่เปลือกมะนาวก็ได้นะคะ แต่แม่น้องปุณใส่ เสร็จแล้วเราก็ ยั่วให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง แล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือผักชีฝรั่งนะคะ ใส่แล้วหอม ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน น้ำปลาร้า น้ำส้มตำที่แม่น้องปุณปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าแซ่บแน่นอน ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่นี่ค่ะ อ่า เอ้ย ว้าว นี่นะคะ ใส่ลงไป วู้ นี่ แล้วก็ยั่วเลยค่ะ อืม ว้าว ต่อไปเราก็จะใส่เส้นมะละกอนะคะ ใส่ไม่เยอะเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ขาดไม่ได้เลย เส้นขนมจีน เหนียวหนึบ ว้าว เราจะใส่ไม่หมดนะคะ ใส่ประมาณนี้ นี่ ยั่วอีกรอบนึงค่ะ นี่ค่ะ ว้าว โอเค เสร็จแล้วส้มตำของเรา